สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ อาจารย์ก็ จะมาคุยกับเพื่อนๆนะคะ ใน หัวข้อนะคะ ในหัวข้อของการทำแบรนด์ของตัวเองนะคะ ก็คือทำชื่อสินค้าหรือว่า ให้สินค้าของเราหรือว่าเสื้อของเรานั้นนะคะ มีชื่อมีแบรนด์ของตัวเองนะคะให้มีข้อแตกต่างจากคนอื่น หรือว่าทำให้สินค้าของเราเพิ่มคุณค่านะคะ ในการทำธุรกิจได้นะคะ บางครั้งนะคะ เราจะเห็นใน ท้องตลาดหรือว่าในกลุ่มการถักนะคะ เราก็จะมีหลายๆคนก็จะมี ป้ายชื่อสินค้าของตัวเอง หรือเราจะเรียกว่าแบรนด์ของตัวเอง หรือเราจะเรียกว่า ตัวฉลากลาเบลของเรานะคะ ในที่นี้นะคะ อาจารย์ก็มีหลายๆนะคะในการทำตัวสินค้าในเรื่องของสติกเกอร์หรือฉลากในการ ติดผลิตภัณฑ์ แต่วันนี้นะคะ อาจารย์จะมาแนะนำนะคะ ตัว ฉลากหรือว่าลาเบลของเสื้อ งานถักของเรา หรือว่าจะเป็นกระเป๋า ถ้าเป็นกระเป๋า เชือกร่ม ถ้าติดข้างนอกก็จะเป็นตัวป้ายหนังจะสวย นะ แต่ถ้าจะติดภายใน กระเป๋าเชือกร่มนะคะ เราก็ใช้เป็นผ้าคอตตอนนะคะ หรือว่าเป็นผ้า ซาตินหรือผ้าอย่างอื่นหลายๆเนื้อผ้าได้ เดี๋ยวอาจารย์จะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะว่า เราจะ มีวิธีการสั่งทำยังไงนะคะ แล้วก็จะมีขั้นตอนยังไงโดยใช้ ตัวอย่างที่อาจารย์นะคะ สั่งทำนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัว นะคะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ เปิดให้ดูเลยนะคะ นะคะ ตัวนี้นะคะ ยังไม่ได้แกะนะคะ ยังไม่ได้แกะออกมานะคะ โอเคค่ะ ตัวนี้ก็เดี๋ยวจะแนะนำร้านนะคะ ค่ะ เพื่อนๆดูนะคะ ตัวนี้นะคะ อาจารย์สั่งทั้งหมด 350 กว่าชิ้นนะคะ ตรงนี้นะคะ เรามาแกะดูนะคะ ตัวนี้เขาจะเขียนว่า อ๋อ เป็นถุงพลาสติกเฉยๆนะคะ เรามาดูนะคะ อาจารย์เพิ่งแกะนะคะ ก็ยังไม่ได้เห็นนะคะ ตัวนี้จะเป็น อ๋อ <coughs> ตัวนี้จะเป็นตัวอย่าง เดี๋ยวเราเปิดดูนะคะ อ๋อ เขาส่งมาให้เราดูว่า ถ้าเราต้องการเป็นแบบนี้ก็เขาก็ทำได้ เป็นแบบนี้เขาก็ทำได้ ตัวอย่างแบบนี้ก็ทำได้ แบบนี้ก็ทำได้ แบบนี้ โอ้ มีให้เลือกนะคะ มีให้เลือก ถ้าอยากระบุเป็นไซส์ แบบนี้ แบบนี้ น่าจะเป็นตัวอย่างค่ะ เนื้อผ้า แบบนี้ แบบนี้ นี่ค่ะ น่าจะเป็นเขาเอาตัวอย่างส่งมาให้นะคะ ส่งมาให้เราดูนะคะว่าเป็นแบบไหนนะคะ โอเค งั้น ตรงนี้เรานะคะ เก็บตัวอย่างไว้ก่อนนะคะ เรามาดูงานของอาจารย์ดูนะคะ เพื่อนๆก็สามารถสร้างคุณค่าของตัวสินค้าของเพื่อนๆได้ โดยการทำตัว ลาเบลก็คือสติกเกอร์ของเราเอง ตัวนี้อาจารย์เลือกเป็นผ้าชนิดนี้นะคะ ค่ะ เป็นผ้าชนิดนี้ เราก็จะตัดตรงนี้กับตรงนี้แล้วก็เย็บเข้า นะคะ ก็จะเป็น ตัวนี้คือรอยเย็บตัวนี้คือรอยเย็บ นะคะ เนี่ยใช้ได้เยอะมากเลยค่ะ ใช้ได้เยอะมากเลย สั่งทำแล้วเราก็จะไปติดนะคะที่เสื้อถักเรา นะคะ โอเคนะคะเรามาดูนะคะว่าอาจารย์นะคะสั่งจากไหนนะคะ นี่ค่ะเป็นประวัติของการ ตัวนี้ก็จะเป็นประวัติ ที่อาจารย์นะคะ สั่ง กับทางร้านเขานะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะ ให้ดูสตอรี่นะคะว่า เริ่มต้นเราต้องสั่งยังไงทำยังไง นะคะเป็นร้านครั้งแรกของอาจารย์เหมือนกันที่สั่งทำจากร้านนี้นะคะ มีการคุยกันนานพอหลายขั้นตอนนะคะ นี่คือชื่อร้านนะคะ ป้ายพิมพ์ป้ายเสื้อผ้า by Good Label เดี๋ยวเราเข้าไปดูโปรไฟล์เขานะคะ ค่ะ ตัวนี้คือ เป็นเพจหน้าร้านของเขานะคะ เป็นป้ายพิมพ์ป้ายเสื้อผ้า by Good Label นะคะมีผู้ติดตาม 1.4 หมื่นนะคะ เราก็มาดูรายละเอียด เขาจะมีตัวอย่างนะคะนี่เขาเพิ่งอัปโหลด 1 ชั่วโมงนะคะ ป้ายคอเสื้อป้ายลาเบลสกรีนตามแบบนะคะ ตรงนี้อันนี้คือเป็นตัวสินลูกค้าเขาอัปโหลดนะคะ อัปโหลดงานที่ลูกค้าสั่งนะคะ ป้ายคอเสื้อป้ายลาเบล มีให้เลือกมากมายเลยนะคะ เพื่อนๆสนใจนะคะที่อยากจะทำ แบรนด์ของตัวเองนะคะการทำแบรนด์ของตัวเองติดใส่เสื้อ นะคะมันก็เพิ่มคุณค่านะเพิ่มคุณค่าของเสื้อของเรานะคะ ทำให้มีข้อแตกต่างและที่สำคัญคือ เป็นการโฆษณาเป็นการนำเสนอสินค้าของเราถ้า มีใครนำไปใช้ไม่ว่ากระเป๋าเสื้อ งานแฮนด์เมดของเรานะคะก็สามารถติดตามเราได้ นี่ตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างที่เพื่อนๆต้องสร้างตัวตนของสินค้านะคะตรงนี้ นะคะ โอเคนะคะตัวนี้เรามาดูว่าอาจารย์สั่ง นะคะตัวนี้ไปนะคะเนี่ยนะคะสั่งตัวนี้ไป นะคะ เราติดต่อยังไงนะคะ ก่อนอื่นนะอาจารย์ก็ทักไปค่ะสวัสดีค่ะสอบถามป้ายติดตัวเสื้องานโชว์งานถักนะคะ เขาก็จะส่งข้อความว่า ทางร้านมีเนื้อวัสดุ นะคะ หลากหลายให้เลือก เราต้องการเลือกแบบไหนนะคะเขาก็จะโชว์ข้อความมาให้เราเลือกนะคะเป็นซาตินนะคะซาตินขอบเรียบ ซาตินขอบหยักนะคะ เป็นแบบเยอะแยะที่ให้เราเลือกนะคะ ให้เราเลือกก่อนอื่นเราต้อง รู้เริ่มต้นนิดนึงว่าเราต้องการแบบไหนนะคะ ค่ะเสร็จแล้วเขาก็ส่งตัวอย่างมาให้เราดูนะคะ <coughs> ก็มีตัวอย่างให้ ดูนะคะ อาจารย์ก็ถามเขาว่า นะคะ ที่นำเสนอนะ 1.5 เซนใช่ไหมคำว่า 1.5 เซนก็คือตรงนี้นะคะแต่อาจารย์เลือก2เซนนะคะ <coughs> เขาก็โชว์ อาจารย์ก็ส่งตัวอย่างไปว่า ตรงนี้ แบบนี้ถามเขาว่า ทำจากวัสดุอะไรนะคะ จริงๆอาจารย์ชอบเป็นตัวปักนะคะเป็นตัวปัก เหมือนเสื้อปักนักเรียนเสื้อปักต่างๆเนี่ยนะคะร้านเขาบอกว่าเขาไม่รับทำป้ายปักค่ะ นะคะโดยเขาให้เหตุผลว่า ป้ายปักจะคันระคายเคืองเวลาสวมใส่ อาจารย์ก็ถามว่าที่ร้านเป็นงานพิมพ์ใช่ไหมคะเขาบอกว่าใช่เป็นงานสกรีน อาจารย์ก็ไปดูตัวอย่างของตัวชิ้นงานของร้านเขา แล้วก็ อัพให้เขาดูสอบถาม <coughs> มาถึงขั้นตอนสอบถามราคาค่ะ นะคะเขาก็จะบอกว่า อาจารย์ ถามไปว่าเนื้อซาตินขอบเรียบ นี่คือขอบเรียบนะคะ นี่คือขอบเรียบ เนื้อซาตินขอบเรียบนะคะ ขนาด 1.5 เซนนะคะ ราคาเท่าไหร่ 100 ชิ้น 650 บาท 325 ชิ้น 1,100 บาท เรทนี่คือเรทราคานะคะ คราวนี้อาจารย์ก็ถามไปเรื่อยๆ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 คุยกันนะคะ มันก็ต้องมีการพูดคุยกันเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ เพราะเราก็ไม่มีความรู้เรื่องป้ายลาเบลพวกนี้นะคะ เราก็จะต้องสอบถามแล้วการสั่งทำ <coughs> เราก็อยากได้ตัวที่เราพอใจมากที่สุดนะคะอ๋อ ตัวนี้จะเป็นขอบ ตัวนี้จะเป็นขอบ สนใจรับแบบไหนอ่าฮะ สรุปแล้วอาจารย์ก็ชอบความกว้าง2นะคะ ความกว้าง2นะคะ เนี่ยตัวนี้นะคะก็คือตัวอย่างที่เขาส่งมาให้ดูนะคะอาจารย์ก็บอกว่าชอบเนื้อผ้านุ่มไม่ระคายผิว เขาก็แนะนำว่าเป็นคอตตอน คือเนื้อนุ่มที่สุดคือคอตตอนนะงั้นอาจารย์ก็บอกว่างั้นเลือกเอาคอตตอนนะคะ ตรงนี้อาจารย์ก็ว่าเลือกเอาคอตตอนขนาดนะคะ2เซนติเมตรคำว่า2เซนก็คือตรงนี้นะคะ ความกว้าง2เซนนะคะ ถ้า2เซนน่ะ100ชิ้น เดี๋ยวค่อยไปดูนะคะถ้า100 <coughs> ชิ้นนะคะ950 บาท เพื่อนๆดูนะคะ100ชิ้น950 บาท อาจารย์ว่าถ้า100ชิ้นมันก็เยอะนะคะ แต่มัน950 บาท ถ้าเราสั่งเพิ่มอีก 325 เราเพิ่มอีก เท่าไหร่คะ 300 นะคะ 900 เพิ่มอีก 350 บาท เราได้เพิ่มอีกตั้ง 225 ชิ้นนะคะ มันแตกต่างมาก ซึ่งเขาให้เหตุผลว่ามันขึ้นกัน มันจะเสียค่าทำบล็อก ทำเฟรมนะขึ้นงาน นะคะ ถ้าเรา คือจะต้องเสียค่าขึ้นงาน ไม่ว่าจะสั่งเยอะขนาดไหน มันก็ต้องเสียค่าขึ้นงาน นะคะ ดังนั้นเราก็ไปเสียค่าขึ้นงานแล้ว เราก็สั่งเผื่อไว้เลยนะคะ อาจารย์ก็เลยเลือก 325 ชิ้น 1,300 บาท นะคะ เขาก็จะถามว่า มีถ้าเป็นผ้าคอตตอนนะจะมี2สีคือสีขาวกับสีครีม นี่ค่ะนี่คือมีสีขาวกับสีครีม เราจะเลือกสีอะไรนะคะ อาจารย์เลือกสีครีม เพราะว่าคิดว่าสีครีมนะเวลาไปติดกับเนื้องานมันจะดูเป็นธรรมชาติ ถ้าสีขาวมันจะโดดไป ถ้าเกิดว่าเราถักเสื้อสีเข้มๆไหมแล้วสีเข้ม แล้วเราเอาสีขาวไปมันก็จะสวยนะคะ แต่ดูสวยแล้วก็ตัดดูสะอาดสว่างขึ้น แต่เอาตัวที่ว่ามันเข้ากับทุกสีเลย ใช้ได้กับทุกงาน เขาเรียกว่าสีกลางๆก็คือสีครีมสีเบจนะคะ สีเบจก็คือสีกลาง อาจารย์ก็เลยเลือกสีครีมสีเบจนะคะ เขาก็บอกว่าเมื่อตกลงเรื่องสีเสร็จแล้วนะคะ เขาก็บอกว่านะคะ ให้แจ้งชื่อที่อยู่นะคะว่าต้องการไม่ใช่สิชื่อที่อยู่ ให้ขอข้อความที่ต้องการทำเป็นป้าย อาจารย์จะเรียกว่า label นะคะ ก็คือเขาเรียกว่าป้าย นะคะ ขอข้อความที่จะทำนะคะเป็น label แบรนด์ของเรานะคะอาจารย์ก็คิดว่าจะเป็นชื่อของอาจารย์สุภัตรา Handmade นะคะ ตรงนี้นะคะ อาจารย์ก็พิมพ์เข้าไปนะคะ เขาก็โอเครับงาน นะคะ มัดจำ700 บาท อาจารย์ก็ส่งเงินไปมัดจำหากมัดจำแล้วเขาบอกว่าน้องกราฟิกจะส่งแบบอักษรให้เลือก นะคะ โอเคมาก็โอนเงินไปให้เรียบร้อย เสร็จแล้วเขาก็ส่งอักษรมาให้เลือก ในหน้าจอนี้นะคะ อาจารย์ก็กดเข้าไป นี่ค่ะ เขาก็จะมีตัวอย่างให้เลือกซึ่งเป็นชื่อของอาจารย์ สุภัตตา แล้วก็ Handmade เขาให้เลือกฟอนต์ของตัวอักษรค่ะ ว่าเราต้องการเลือกฟอนต์แบบไหน นะคะ ถ้าเราเลือกฟอนต์แบบไหนนะคะ เราก็แจ้งเข้าไปนะคะ แจ้งเข้าไปโดยวิธีไหนนะคะ เราไปดูฟอนต์ ค่ะ อาจารย์กดเข้าไปดูนะคะ อาจารย์บอกว่า เลือกฟอนต์นี้นะคะ เลือกฟอนต์นี้นะคะ อาจารย์เลือกฟอนต์นี้ค่ะ คือฟอนต์ตัวนี้นะคะ โอเค จากนั้น ก็เลยบอกว่าขอ2บรรทัดนะคะ ก็คืออย่างนี้ค่ะ2บรรทัด นะคะ เขาก็นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาบอกว่าระยะเวลาผลิต 5-7 วันนะคะ ก็จะส่งให้นะคะ ตรงนี้เขาก็ผ่านอันนี้วันที่ 9 แล้ววันที่ 9ช่วงบ่าย 2 อาจารย์ติดต่อเขาบ่ายโมง 21นะคะ บ่าย 2:27 1 ชั่วโมง ยังไม่ถึงชั่วโมงเท่าไหร่นะคะ เขาก็ส่งตัวอย่างมาให้ดูนะคะ ให้เลือกค่ะ นะคะ ส่งมาให้เลือกว่าเราต้องการตัวไหน 1 2 3 อย่างนี้นะคะ อาจารย์ก็เลือกตัวที่2 ก็คือตัวกลางนี่คือ เลือกตัวที่2นะคะ อาจารย์ก็เลือกตัวที่2นะคะ แล้วให้เขาบอกให้เช็คตัวอักษรให้เช็คนะคะ ข้อความนะคะ อาจารย์ก็บอกว่าเลือกตัวที่2เพื่อความมั่นใจ เราก็ติ๊กตัวที่2ตัวนี้ให้เขา อีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะทำให้นะคะ วันที่9สั่งนะคะ วันที่9เขาก็วันนี้เขาบอกว่าสวัสดีค่ะลูกค้า วันที่9นะคะ แล้วคราวนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ยเขาก็ นะคะ9ตรงกับวันที่เท่าไหร่ วันที่11 11วันเสาร์ใช่ไหมคะ10วันศุกร์วันที่9นะคะวันที่9วันที่9เป็นวันพฤหัส พอวันอาทิตย์นะคะ เขาส่งข้อความมาว่าสวัสดีค่ะลูกค้า เขาขอส่งตัวอย่างให้ดูค่ะเขาทำเสร็จ เดี๋ยวดูนะคะ ไม่ขึ้น นี่ค่ะเขาทำเสร็จแล้วก็ส่งตัวอย่างมาให้ดู นะคะ เขาบอกว่าทำเสร็จ งานเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพร้อมที่จะส่ง ตอนนี้เรามัดจำไปแล้ว700 บาท เหลือ600 บาทถ้าเราพร้อมรับสินค้า ต้องโอนเงินที่เหลือนะคะอาจารย์ก็โอนเงินที่เหลือไป นะคะ600 บาท แล้วก็ส่งที่อยู่ให้เขา นะคะ เขาบอกว่าจะส่งจะถึง 2-3 วันนะคะ แล้วก็ให้ติดตามพัสดุ นี่คือขั้นตอนทั้งหมดนะคะที่ ในการติดต่อร้านนะคะก็ มาแนะนำให้เพื่อนๆได้ รับ ทราบด้วยเหตุผลที่ว่าเผื่อเพื่อนๆสนใจนะคะที่อยากจะทำตัว ฉลากหรือว่าตัวสติกเกอร์ติดเสื้อติดสินค้าของตัวเองนะคะ เพื่อนๆก็อยากมีไอเดียใหม่ๆ หรือว่าอยากได้คำแนะนำนะคะ
I look what I have.
อ่าฮะ
I'm not here.
ค่ะ <coughs> ในการทำคลิปวิดีโอตัวนี้ อาจารย์ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆหลายคนที่มีไอเดียที่มีความคิด อยากจะทำธุรกิจเล็กๆ อยากเป็นเจ้าของธุรกิจ อยากมีแบรนด์ของตัวเองนะคะ เราก็สามารถที่จะต่อยอดได้ เราสามารถที่จะสร้างคุณค่าของตัวสินค้าของเราให้มีตัวตนนะคะ ให้มีตัวตน เพราะว่าการทำสินค้าให้มีตัวตนก็คือการสร้างแบรนด์ การให้คนเขารู้จักนะคะ เริ่มต้นจากจุดเล็กๆนะคะ ก้าวไปอย่างช้าๆ เดี๋ยวเพื่อนๆก็จะได้รู้และได้พบนะคะ ในสิ่งที่ตัวเองชอบและสามารถที่จะทำเป็นอาชีพได้ เป็นรายได้เล็กๆน้อยๆได้นะคะ สุดท้ายนี้อาจารย์ก็หวังว่าคลิปวิดีโอตัวนี้นะคะ คลิปนี้ก็จะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆหลายคนนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ